ค่ะวันนี้นะคะทางเราจะมาสอนวิธีการปักหมุดนะคะ อย่างแรกเลยลูกค้าต้องมีแอป Google Maps นะคะอยู่ในโทรศัพท์ค่ะ ตัวแอปนี้สามารถโหลดได้ที่ Play Store หรือว่า App Store นะคะ ค่ะอย่างแรกเลยเราเปิดแอปขึ้นมานะคะ หลังจากนั้นเราก็เลื่อนหานะคะพื้นที่ที่ตั้งของร้านค้าค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเลื่อนหาเจอแล้วนะคะ เราก็จะทำการปักหมุดค่ะ โดยการปักหมุดนะคะจะสังเกตได้ง่ายเลย ถ้าปักหมุดแล้วจะขึ้นพินสีแดงนะคะ ตรงแผนที่ค่ะ หลังจากนั้นให้เรากดแชร์นะคะ ตรงหน้าต่างด้านล่างค่ะ หลังจากที่เรากดแชร์แล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างเล็กๆขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกคำว่าคัดลอกค่ะ หลังจากที่เราเลือกคำว่าคัดลอกเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเปิดเข้าไปในตัวแบบฟอร์มนะคะ ที่เราต้องการกรอกข้อมูลร้านค้าค่ะ หลังจากที่เราเปิดแบบฟอร์มเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดค้างค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าวางนะคะ เราก็จะได้ลิงก์และตัวหนังสือมานะคะ จากนั้นให้ลูกค้านะคะลบตัวหนังสือออกให้หมดค่ะ เพราะว่าทางเราจะใช้แค่ลิงก์นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะสำหรับวิธีการปักหมุดค่ะ